อ้าวเฮ้สวัสดีคนไทยที่เกี่ยวอยู่ข้างทางที่ขอทางข้างถนนที่มีคนจนเดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสภาที่มีคนบ้าที่ยายืนดูดไปกัญชา เอ้ยสักปืนมา เอ๊ วันนี้แบบหลังจากที่ห่างหายกันไปนานสักหนึ่งอาทิตย์บอกคำเดียวไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกูถึงหายไป คือกูช่วงนี้คือกูไม่ว่างเลย ถามว่าเพราะอะไร คือปกติเวลากูจะทำคลิปนะคือกูจะมีพื้นที่กูอยู่นั่นคือตรงนี้เว้ยมันคือแบบถ้าเปรียบเทียบบ้านนะมันก็คือห้องโถงอะ ที่ไว้นอนเล่นอะนั่นคือพื้นที่ทำคลิปกู และคราวนี้คือมันมีวันหนึ่งเว้ยอยู่ดีก็มีคนในครอบครัวกูมาแบบมานอนพักเฉยๆอะ เออแตก คือคราวนี้พอเข้ามานอนพักบ้านกูสุดท้าย คือเข้ามานอนตรงไหนล่ะมานอนห้องโถงกู ห้องที่กูไว้ทำคลิปดึงงานแล้วกูก็เป็นพื้นที่ทำคลิปดีวะ ไอ้หนึ่งถ้ากูทำข้างเขาคนด่ากูดีมึงบ้าเหรอ แห่สมอง ทำให้กูไม่มีเวลาทำคลิปจนวันนี้แบบคือแบบ คือเขาก็ไปนอนโต๊ะอื่นไงคือเขายังไม่กลับมาบ้านไงหรือไม่เขาก็กลับบ้านเขาแล้วมั้งเออให้กูแบบมีที่พื้นที่ทำคลิปอะ แห่แตกไปสิไอ้งามไส้ ไอ้กระจอก ที่น้องจะควักอัดอั้นมานานที่ไม่ได้พูดปากหมาส้นตีนเอาไก่ปาก ของกูนี่มอมเดี๋ยวท้ายกูแบบดีดวันนี้รู้สึกแบบดีดแบบคึกเลยอะ แบบไม่ได้ปากแบบนี้มานานแล้วโอ้โห แล้วก็ช่วงวันที่ผมแบบไม่ได้ปากแบบนี้มาผมก็แบบไปฟาร์มของมาฝึกตัวเองให้แกร่งขึ้น แล้วก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนการวิ่งใหม่ครับนั่นคือปกติจะใช้การวิ่งแบบ มุมแบบการกดเดินใช่ไหมครับแบบแบบไม้แบบนี้เขาเรียกอะไรวะ คือแบบเนี้ย แบบนี้ครับแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยคือผมใช้แบบนี้โดยต่อแต่คราวนี้แบบ คือกูเน้นความเก่งไงเพราะจากผมได้รู้จุดบอดของมันครับ นั่นคือแวร์กูเดินอะกูเดินแบบนี้ไม่ได้ มันเดินยากเว้ยคือแบบโคตรยากเลยแต่ต่างนี้ที่แบบมันเดินหมุนตัวหมุนซ้ายหมุนขวาเตียงกาสามตกคอแตกขาพื้นได้สบาย มันทำได้ง่ายด้วย อุ้ย เนี่ยเห็นปะคือแบบมันสามารถให้เราแบบ คือหาจังหวะพลิกเกมอะแล้วท้ายผมแบบสู้คนอื่นได้ง่ายขึ้นอะ คือท้ายไอ้พวกศัตรูเก่งๆเทพๆนี่คือโดนกูตบ ไปคุยกับรากหมดหมดเลยครับอืมวันนี้แบบ ฟาร์มของสักแป๊บหนึ่งก่อนที่ไปตบไอ้พวกไก่กาปลากระป๋องสี่มือไม่ค่อยเก่งความเก่งไม่ค่อยมีที่อยากปากดีกับเทพเจ้าอย่างข้า ฮันแน่ อยากไปคุยกับรากมะม่วงเรียงตัวใช่ไหม อยากห้าวถ้าไม่ว้าวกับพี่ เดี๋ยวพี่จะพาไปบัวจากข้างทาง ดีว่าเท่านรกดี พอดีก็ยากไปอยู่นะนรกอะแต่พอดีกลัวยมบาลจะบอกว่าเก่งเกิน ความตายเอากูไม่อยู่หรอก ไอ้พวกกระจอก ไก่กาปลากระป๋อง ทำอะไรไม่ได้ ทำไมข้าไม่ได้สักนิดเดียว สะกิดขี้เล็บข้ายังทำไม่ได้โอ้โหกระจอก สมกับที่เป็นข้าพระเจ้าของโลกใบนี้ <coughs> ไม่ได้มานานโอ้โหฝีมือเก่งขึ้นเยอะ จะแย่งของของเทพเจ้าเหรอไปตายซะไอ้งามไส้แย่งของของเจ้า ต้องทำเพื่อ โอเคแอมมาแล้วแอมมาแล้ว พลังตอนนี้แบบมันพุ่งพล่านแล้วได้เกาะทองได้เกาะเพชรทั้งตัวแล้ว บอกคำเดียวต้องโชว์ให้มันดูแล้ว ว่าถ้าข้าได้เกาะเพชรแล้วข้าจะเป็นใคร แล้วจะคือสิ่งใดบนโลกใบนี้ เออทำไมวันนี้รู้สึกแบบขี้โม้เป็นพิเศษแต่ว่า <laughs> รู้สึกขี้โม้ว่ะ สัมผัสได้ที่ผ่านขี้โม้แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไอเหลือง อย่าห้าวให้มากยืนให้พี่อยู่นิ่งๆให้พี่ขุดเตียงซะไอ้งามไส้ ไอ้พวกกระจอก อย่าหวังว่าจะตีคนจะฆ่าเข้าพวกฆ่าใส่กอดเพชร บอกคำเดียวแค่ไม่กี่ตัวไอ้พวกกิกกี้ตัวห้าบาทสิบบาท ตีไม่เข้า หนังพี่เหนียว สักกรอบเพชรไว้กันเมดเว้ยมึงจักบอก สับกรอบเพชรทั้งตัวแค่เนี้ยอย่าหวังว่าจะทำไมพี่เข้า ชนะ พลังแห่งพระเจ้า บอกแล้ววันนี้กูกลับมาอย่างเทพ ตัดไปตามไป โอเคก็ตอนนี้ก็ตัดมาตายสองแล้วครับ คือช่วงนี้ก็อยากจะพูดหน่อยคือแบบ คืออาจารย์ช่วงนี้แบบคือแบบผมชอบนะครับที่แบบช่วงนี้มีคนมาดูช่องผมเยอะขึ้นแบบมีคนติดตามช่องเยอะขึ้นนะไม่ค่อยมีคนมากด dislike เออชอบชอบไอ้พวกคนเนี้ย แต่แต่ช่วงนี้ผมแบบอยากจะพูดสักนึงนิดนึงครับคือแบบ คือจริงนะคือแบบผมเป็นคนที่แบบ อาจารย์ เป็นคนที่ทำคลิปไม่ค่อยเก่งครับแล้วก็แบบไม่ค่อยแบบ มีความรับผิดชอบเพียงพอครับคือจริงอ่ะ คือจากที่ใครที่ดูช่องมาคือแบบ ผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ใครนะคือไอ้หนึ่งผมเป็นคนที่แบบ อาจารย์ไม่ใครมาชวนกูคุยกูไม่คุยกับ คือกูเงียบเป็นพี่เลย คือสมมติกูเป็นพี่นะกูก็เป็นคนที่แบบเป็นพี่ที่แบบ อยู่ส่วนตัว คือแบบเป็นคนที่ไม่ยุ่งใครเลยอะ ทำให้แบบมีใครมาตอบเวลาใครแบบไม่มาชวนกูกูก็ไม่คุยกับใครแค่นั้น ทำให้แบบใครใครอยากเล่นกับผมนี่คือแบบ อาจจะคือถ้าใครอยากร้อยกูไปตอบก่อนนี่คือแบบ มึงเตรียมเป็นปีได้อะเพราะเพราะช่วงนี้แบบ ถ้าใครดู YouTube อะคือจะมีคนแบบ พิมพ์หลายอย่างแล้วแบบถ้าเป็นคนเป็นเพื่อนผมนะก็จะพิมพ์หลายอย่างเกินแบบเฮ้ยพี่ผมอยากเล่นกับพี่อยากหนึ่งหนึ่งกับพี่คือแนะนำนะ มึงไม่ต้องพิมพ์เว้ย จะทำอะไรเชิญมาเลย เชิญมาไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์เพราะเนื่องจากไงไงกูก็ไม่ตอบอยู่แล้ว หรือไม่ก็แบบหลายวันไปจะตอบอะคือแบบอะไรเนี่ย เนี่ยกูไม่ค่อยเป็นความชอบเรื่องนี้เท่าไหร่ อืม ทำให้คือแบบคือชอบจริงนะคือแบบ คือกูแค่จะมาบอกเฉยๆว่าว่าใครเทียบอยากเล่นกูแบบ คือแบบไม่ต้องรอให้กูเชิญหรือว่าต้องการอะไรมึงกดเชิญมาเลย แบบไม่ต้องให้กูเชิญนะให้กูให้ ให้เขากดเชิญกูเนี่ยง่ายสุดแล้ว เพราะกูเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวมันสูงอะแบบมีแบบความส่วนตัวแบบ เยอะอะใครไม่ชวนกูกูไม่ชวนกลับ ง่ายๆกันเนี้ยโอ้โห เมื่อวันเนี้ยที่กูแบบไม่มีใครมาชวนกูเล่นกูก็ไม่กับใครเลย เกือบไปคุยกับรากมะม่วง แต่พอดีวันนี้พี่เตรียมไฟมาแล้วจะเผารากมะม่วงทิ้งให้กูไม่ต้องไปคุย ง่ายๆไม่ต้องไปคุยรากม่วงกูเผาทิ้งแม่งเลย ไอ้พวกสีเขียวอับปีทั้งหลายที่เป็นคู่เล่นกูมานานนั่นไงน้ำแดงที่เฮลบอยที่มันแดกมา ไปไปก่อนหนึ่งครั้งแล้วค่อยตกลงไป แล้วค่อยกลับมาอย่างเทพเจ้าแล้วตกไปอีกเถอะ เมื่อกูจะมีแววไปคุยกับรากม่วง อย่าเสียวชิบหายไอ้เหี้ยมือมันคือแกว่า โอ้ยจังหวะนี้พี่ต้องขึ้นหน่อยแล้ว ไอ้พวกกระจอกเดี๋ยวมาหวังว่าจะสู้กูได้ ไอ้พวกกิกกี้ตัวห้าบาทสิบบาท น่ะตัวห้าบาทสิบบาทจริงๆ ไอ้เหี้ยแต่ตัวห้าบาทสิบบาทแต่กลัวแต่ตัวตัว เหี้ยลิ้นพัน เออถือว่ากูโดนลุมเหมือนกันตัดไปตาต่อไปโอเคก็ตามมาตายสามนะครับคือตอน คือกูกับว่าแบบจะเอาจริงๆจังๆเลยแบบจะโชว์ให้มันเฟียวฟ้ามาเผาแก้วให้ดู ตานี้เป็นสีเหลืองแล้วว่ะ ไม่ค่อยชอบไอ้สีเหลืองเนี่ยรู้สึกแบบ สีเหลืองเหมือนขี้อ่ะโอ้โหไม่ชอบ เฮ้ยคู่อะไรกูไอ้น้ำเงิน ในช่วงเวลาที่กูไปทำคลิปมาน้ำเงินเป็นสีที่กูบอกคำเดียวกระทืบกูไม่ยั้ง เต็มที่เลย เฮ้ยอยากตีกูกูไม่กูงั้นงวสงวนตัว มึงเห็นไหมง่วงกูศักดิ์สิทธิ์อย่ากัดอย่าตีกูไม่งั้นกูตบสวน เป็นไงไอ้เหี้ยทำตามคำพูดด้วยไม่ตีกูสักคน โอเค กูเก่งเว้ยกูฝึกมาดีพอมุมมองการเดินนี้กูเดินเก่ง เฮ้ยเพื่อน กูเจอควายป่ะวะทีมเนี้ย <laughs> ตอนที่มันจะเจอควาย เป็นกูว่ากูขุดเตียงแม่งเลยโอ้โหสมอง เฮ้ยช่วงนี้ก็กลับมาจะแบบทำคลิปเกี่ยว อาร์ วี อีกครั้งไหมขอจาก ช่วงนี้รู้สึกแบบ อาร์ วี น่าจะกลับมาทำอีกว่ะเพราะจากแบบ เฟี้ยวอ่ะคือคอมบี้อย่างเฟี้ยว อืม แล้วก็ขอบคุณนะสำหรับคุณผู้ชมที่แบบกดติดตามช่องกูและกดไลค์ให้กูโดยที่ไม่กด dislike แล้วก็มาคอมเมนต์ตากูอย่างเดียวครับคือขอบคุณนะครับที่ทำตามที่ผมบอกครับ ว่าถ้าเวลาไปกด dislike แล้วมันกดไลค์แทนแล้วก็ไปพิมพ์คอมเมนต์ด่ากูอย่างเดียว โอ้โหตุ๊กตาบาร์บี้สามตัวไอ้เหี้ย มันเล่นคุณใส่ไปอ่ะ มันน่าจะคุณใส่เยอะแม่งตุ๊กตาหลายตัวเลย นอกจากไหมพี่ตีมาเฮ้ เมื่อมาถวายของให้กับพี่ ไอ้เขียวไอ้คู่นี้อีกคนนึง นี่มึงอย่าห้าวทำไมว้าวกระจอกมึงดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยยุงกัดไอ้เหี้ยเกือบตายไปดูดใช้พางยุงก่อน นี่ กระจอกเลือดแค่นี้กูยังตบพวกมึงตายได้ถ้าเลือดกูเต็มหลอดนี่มึงไม่ต้องคิดว่าจะสู้กูได้ โอ้กระจอก กูบอกแล้วกระจอก กระจอกคือกระจอกอย่ามาหวังสู้กับพระเจ้าอย่างกู ถึงกูไม่มีปีกแบบเทพเจ้ามึงรู้จักเปล่า พระเจ้าที่ไม่ต้องมีปีกรู้จักเปล่า อือหือไอ้เหี้ยนี้มันจะตบพระเจ้าแล้วไอ้เหี้ยมันมี ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะคือแบบช่วงนี้รู้สึกแบบไอ้แวไอ้นั่นอ่ะมันคือมันนานขึ้นเว้ยไอ้เกาะคุ้มครองไอ้เกาะอัมพรเลยสักอย่างเนี่ย ที่แบบเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินอ่ะนั่นคือแบบมันคุ้มครองเอาไอ้น่ะ เปียมาตะคือรู้สึกช่วงนี้มันนานขึ้นนะเว้ย คือมันนานขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยคือเมื่อก่อนนะมึงแค่สองวิพอ คือเตรียมกระทืบได้ทันทีแต่อันนี้คือสามวิสี่วิแม่งมันกระทืบกูกลับแล้วอะ แล้วคือกูก็ตีส่วนมันไม่ทันไงก่อนที่กูโดนกระทืบตายก่อน เฮ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะแค่แป๊บเดียวก็ฆ่าได้แล้วสบาย แต่รู้สึกแพทนี้แบบเขาแบบปรับไปแบบหลายอย่างให้เปลี่ยนไปเยอะเลย ทำให้กูเวลาเล่นปุ๊บกูเล่นยากขึ้นเมื่อก่อนนี่คือกูจะฆ่าใครที่คือฆ่าสบายมากเลยเว้ย โอ้แต่ก็ไม่เป็นไร เสียบเหมือนแม่งจะเป็นเพี้ยนมาเสียบเลยเสียบคออะไรวะ ช่างมันไงก็ได้หนึ่งอ่ะเพราะแต่กูค่อยคาดเทียตัวได้ เฮ้ยไอ้กระจอกอ่ะกระจอก กระจอก ไม่ตายนะไอ้กระจอก เพื่อนรักทำไมกระจอก นี่ไอ้กระจอก เป็นแค่กระจอกจะมาสู้คนอย่างพี่ เป็นเร็วไปละร้อยปีเว้ยไอ้เหี้ยดินก็พัน คือช่วงนี้แบบไอ้เหี้ยคือกูเล่นเกมไวมากเลยเว้ยคือดูดิ สามตากูได้สิบสองนาทีเมื่อก่อนนี่สามตากูรอไปยี่สิบนาทีกูไปโดนกูตายอย่างเดียวไง ตามไปตามไปครับ โอเคตอนนี้ก็ตัดมา ด่านที่กูค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวและติดใจอะไรด่านนี้มากมันคือด่านที่กูตั้งชื่อด่านสวนสนุกมหาปลัยแห่งความชิบหายโคตรจังไร ถามว่าพ่อแม่งพื้นที่ตรงนี้แม่งเป็นพื้นที่ที่กูค่อนข้างจะเก็บเอาเรื่องอยู่ แต่คือมันดีนะเว้ยมันคือแบบมันสวยดีกูชอบ ที่นี่มันก็มีด้านมาอีกด้านหนึ่งครับแต่อยู่โหมดสองมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะ จีสี่วะน่าจะซีสี่อ่ะถ้าจะไม่ผิด มันเป็นโหมดเกี่ยวกับไอ้นี่เว้ยวิหารเทพเนี่ยไอ้เหี้ย คือก็เฟี้ยวฟ้าวอ่ะ แต่ช่วงนี้รู้สึกแบบเหมือนกูได้ด่าเก่งไปหน่อย แต่รู้สึกเหมือนการด่ากูจะเหมือนการบัฟพลังให้กูแบบยิ่งใหญ่ แบบเทพเหลือเกินแบบก๊อตอยู่ดีก็ด่าใครสักคนแล้วแม่งก็เทพมาทันทีอ่ะ แบบตอนแรกไม่ด่าใครง่อยๆเงียบๆเฉยๆนิ่งๆเมื่อพระเจ้าจะเห็นกูแบบไปปากหมาส้นตีนรูปปากได้ ทำให้เขาทำให้กูกาก น่าจะใช่ อุ๊ย ไอ้นี่แม่งไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อุ้ยเกือบแตก กูแล้วแม่งกูขึ้นเกือบแตกมันมีแท่งทอง ของทองพี่ไม่ค่อยชอบ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ของทองกูไม่ชอบเลย แห่น้องทอง เขาเรียกว่าน้องทองกันเห็นสีทองทองเหมืองมือขี้ บอกคำเดียวรู้สึกแบบช่วงนี้แบบ ปากจะดีไปพิเศษอ๋อเพราะอาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นก็ได้แบบฮอร์โมนมันพุ่งพลาดทะลุหลังคาเพดานจนเป็นรูตรงต้องไปซ่อมใหม่แน่ อุ๊ย <laughs> มือมันคึกไปหน่อย เลือดกูมีแค่นี้กูตบพวกมึงน็อกได้เหมือนกันอะ น็อกไปหนึ่งแล้วกูจะน็อกตามมาอีกหนึ่ง เฮ้กูน็อกจริงๆหลับสบายซะด้วย คือแบบหลับทีนี่คือปูปูเสื้อนอนเลยอะ เตรียมพร้อมเผาโอ้โห และพร้อมแดก เออแต่คลิปที่เราที่ได้ลงไปแม่งรู้สึกแบบฝีมือกูจะเก่งเฮ้ยไอ้เขียวมึงอย่ามาห้าวเฟี้ยวกับเตียงพี่ ขอลาคิวไปก่อนกัน แถมได้ดาบทองฟรีๆโดยที่ไม่ต้องทำเหี้ยเลยแค่ last shot เทพเจ๋งกู <laughs> เทพจริงๆขอฟาร์มของสักนิดนึงแต่พอดีคนอย่างกูรู้สึกฟาร์มของแค่นี้ก็เพียงพอ โอ้ยเขียวเกลียดมันว่ะ เกลียดว่าเวลากูเวลาพูดด่าใครสักคนแล้วมือกูจะเลื่อนแบบปื๊ดตกเหวตาย แบบอนาถ คือถึงกูจะฝึกมาเล่นไอ้ปุ่มนี้ก็เถอะไอ้เหี้ยแต่คือกูยังฝึกไม่เก่งพอไง คืออันนี้ยังมีข้อเสียอยู่ไงคือแบบ มึงมือมึงคึกทีไอ้เบื้อตกทุกที แล้วก็ตายทันตาด้วยแล้วคือมึงก็รอดว่ามึงไม่มีคำว่ารอดอ่ะ ถ้าไม่มีที่กันตกอ่ะ ว้าวน้องแดง น้องแดงคนนั้นมาให้พี่กระทืบใช่ไหม พี่ไม่ได้กระทืบน้องนะแต่น้องเลื่อนตกเอง แล้วช่วงนี้กูจะได้มุมมองนี้บ่อยขึ้นสักหน่อยขอจากมุมมองเป็นมุมมองที่แบบ คือถ้าใครเล่นเป็นอ่ะมันคือก๊อต มันคือโหด มันคือสุดของที่สุดอะเว้ย โอ้มีไก่ไหมพี่ถึงที่เลยวะ อร่อยแดกไก่ เอ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าแย่งกูจะกลายเป็นพระเจ้ากูต้องการกูต้องการพลังอันยิ่งใหญ่ เขาจะสักไอ้นี่เกาะเพชร รัด ไว้ข้างหลังเว้ยเหี้ยมึงดูสักกูสักเกาะเพชรเมื่อไหร่ไอ้พวกแค่นี้มันจะกลายเป็นไก่ เค เอฟ ซี ให้กูตบเล่น แต่ตอนนี้กูว่ากูต้องหาที่กันตกก่อนวะ ไม่งั้นกูจะได้ไปคุยกับรากมะม่วงโดยที่กูจะเสียกรอบเพชรฟรีๆเว้ย เพราะถ้ามือกูลืดหรือปืดขึ้นมา มันก็จะพากูปื๊ดไปข้างหน้า เฮ้ยกระจอก thank you ที่ให้ทองพี่ โอ้โหสิบหกก้อนอย่างงี้พี่ต้องปาหนีเคียนี่แล้ว โดยการส่งไปทันที แป๊บหนึ่งครับขอตัดขอโอเคกูก็ตัดกันมาคือเมื่อกี้กูได้ทำการไปเคลียร์น้องรักที่มันเพลอออกมาจากนอกห้องของมัน แล้วการเข้ามารบกวนกูแวร์ตอนที่กูเล่นเกม และตอนนี้กูได้ทำการเตรียมพลังอันยิ่งใหญ่พร้อมที่มาตบไอ้พวกไก่กาปลากระป๋องที่ฝีมือไม่ค่อยเก่งแต่มีดวงที่แสนจะดีดี โอเค มึงเสร็จกูแน่เสร็จกูแน่ มึงเตรียมโดนเลยมึงไม่รอดไอ้เหี้ยดอกเดียวพอรู้เรื่องทั้งประเทศ ว้าว ไอ้เหี้ยมันจัดคอนเสิร์ตไม่แบ่งกูไม่รอกูด้วย คอนเสิร์ต ต้องการนิวเคลียร์ลงใช่ไหม เฮ้ คอนเสิร์ตต้องมีประทัดถึงจะเฟี้ยว แต่ประทัดพี่มันแรงไปหน่อย พอดีประทัดพี่ทำมาจากไอ้นี่เว้ย ซี โฟร์ มีดินระเบิดเยอะไปหน่อย อ่าว่าไงเพื่อน ถึงกูไม่รู้เฉยว่ามึงเป็นใคร กูก็บอกว่าเพื่อนเนี่ย ง่ายสุดในการตอบ <laughs> ประทัดอีกลูกหนึ่ง เออ กูเรียกประทัดเนี่ยดีสุดแล้วหรือว่าจะเรียก ซี โฟร์ เหมือนเดิมดีวะ ไม่ดีว่า แล้วก็ช่วงนี้ก็มีคนแบบแบบมาคอมเมนต์ปลอบใจกูหลายคนมากก็แบบคอมเมนต์ชื่นชมกูหลายคนมาก และกูก็ได้ที่หนึ่ง คือช่วงนี้ผมก็แบบพยายามทำคลิปให้ถี่ขึ้นนะ ถึงกูจะเป็นคนที่ทำคลิปไม่เก่งไม่ค่อยตัดต่อถึง จะไม่ค่อยมีความเพี้ยวไม่ค่อยตัดต่อเสียงเพลงเข้ามา แต่ก็มีความปากหมากูอยู่ในคลิป ทำให้คนส่วนใหญ่อาจจะชอบนะครับ คือบางคนอ่ะ มันจะชอบดูคลิปแนวนี้ไว้แบบคือปากหมาส้นตีนรูปหน้าด่าพ่อล่อแม่ แบบนี้ครับ แต่บางคนก็จะชอบไอ้พวกที่แบบตัดต่อคลิปทำหัวเราะคิกคักแบบมีคลิปตัดต่อมาทำให้มันตลก แต่คือกูไม่ใช่คนทำคลิปแบบนั้นไง คือกูยังไม่เก่ง กูยังเป็นเด็กน้อยแบบห่ำประมาณ แขน คือแต่คือแบบผมก็จะพยายามแล้วกัน คือกูจะทำคลิปไปเรื่อยแล้วก็ฝึกไปเรื่อยให้กูทำคลิปดีขึ้นน่ะ อย่างตอนนี้คือกูก็ทำคลิปดีขึ้นแหละ ดีขึ้นมาเพราะกูปากหมาขึ้นไง งั้นสุว่าคลิปนี้มันก็ถึงเวลาที่อาจจะสมควรนะครับ นั่นคือ เวลาอีกไม่กี่ทีนี้ในตอนนี้ กูขออนุญาตกราบนิ้วโป้งตีนอย่างเชื้อราของพวกท่านทั้งหลาย มึงกดไลค์กดติดตามช่องกู แล้วขอร้องอย่าไปกด dislike นะครับ มึงมากดคอมเมนต์นี่ แล้วมึงก็พิมพ์ไปเลย กูไก่กาปลากระป๋องกะโหลกกะลาอะไรก็ช่างมัน พิมพ์ไปเลย อย่าไปกด dislike ว่าคลิปกูแย่ กูเสียกำลังใจ <laughs> แล้วส่วนคลิปนี้ช่วงเวลานี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้กันครับ คุณผู้ชม แม่งเอ้ย กดยากเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เออเจอด้วย